<laughs> โหดโหดมากนี่เนาะ เอฟ ซี
ย่างแบบเองนะเป็นย่าง
ระวังมันตีเลยเด้ <laughs> มันฮะ
แล้วก็บ่หานปล่อยเนาะเข้าไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เติมพลัง ก่อนจะไปอีกวัด
มันเด้งสอง บ่ไหลคล้องเนาะ
เติมพลังกันก่อนคอยเดินทางใหม่
ของฝุ่นยังอยู่
หิว พักผ่อนเติมพลัง มาเบิ่งป่า โอ้ป่าหลายแต่แท้ทุกคนเด้อ
มีอาหาร
อืม
มีอาหาร
เบิ่งป่า ตอนนี้พักกินข้าวเดี๋ยวไปวัดที่สองที่สามต่อ ครับ <coughs> มาหอดพระพิฆเนศ ที่ใหญ่ที่สุดในของประเทศไทยเนาะนี่เนาะก็คือ พระพิฆเนศวัดสมาน เป็นจะได้ เออ ไป ไปไหว้ที่ใส่ก่อน อ๋อ อ๋อ ไป พากันไปไหว้พระก่อนไป ไปไหว้พระก่อน นี่ก็จะมาไหว้พระพิฆเนศเนาะ <coughs> องค์พระพิ
เข้าในบ่
ฮะฮะ
เข้าในบ่
เข้าทางใด ถามอีด้วยที่อีด้วยเห็นผ้าไป พี่นะ ทางนี้นะ ไป ไป มาทำบุญอันนี้พระพิฆเนศ องค์ที่ใหญ่ที่สุดนี่ มีอย่างหาย คือพระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุด คนหลายหลาย คนหลายอีหลีมาไหว้พระพิฆเนศ อยู่ติดกับแม่น้ำเด้อ อ่า
นั่งเลย
เอาถูกเอาเถอะเจ็บท้อง ว้ายว้ายว้ายบ่ให้บ่ให้
เป็นอีหยัง
อีเหงายังคนไหนเลยจะเอาของเล่นก็
เป็นหยังมันเป็นหยัง เป็นหยังลูกจะเป็นหยังโอ้คนเก่งมาผิวะ
ไปได้ถึงบุยอ่ะบ่เห็นน้ำตา
ให้ที่อูมา
แม่ไม่ใช่ บ่เห็นน้ำตา
อืม เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยัง
ไป
มันเป็นอีหยังมันอยากไหลอีหยัง
ไปสิมาไหว้ มาไหว้พระพิฆเนศ คนหลายอยู่เลยคุณบ่ไปไหว้อยู่ไหนผมบ่ในโดยใช่นี่ ไหว้อยู่ใช่
ใส่หนูใส่อันนี้
อันเด้หนู เด้เขากอดอยู่ อันนี้คือ วัดสมาน
โอ้
เจ้าเลยไหว้อยู่ไหน
โอ้สิจำได้บ่ฝากไว้หลายหลายจำได้อยู่บ่
<laughs> ไปใช่ล่ะ
ไปซื้อของเล่นแล้ว
มาไปซื้อของเด่น
ไหน
สลาไปใช่
มาเลย
เขาไปไหนล่ะพุ่น
เอาดีๆเด้อสิฝากหยังไปก็ฝากเด้อเพิ่นสิจำบ่ได้หลายหลาย
ฮะ
เพิ่นสิจำบ่ได้หลายหลาย ฝากช่วงไป
ฝากโอ้ยฝากจังได้หลาย
อ่ะมาไหว้พระพิฆเนศนั่นนี่ หลายขนาดคนคนหลายพี่น้องเลยหลายแต่หลายว่า พระองค์พระพิฆเนศ ไป สิเข้าไหว้พระก่อนเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งใหม่ ไปพุ่นบ่ไปเจดีย์พุ่นบ่ เฮ้ย ไปเจดีย์พุ่นบ่ ไป ย่างไปเจดีย์ ไปเบิ่งเจดีย์ลอยน้ำดอกบัว
แต่ก็สิคือเมื่อ
เจดีย์ดอกบัว แม่น้ำบาง ใส่มาให้โยนน้ำแน่มา สิมาโยนเหรียญ ฮะ โยนอีกเบิ่ง
เลี้ยงเกียงใดเกียงดี
<laughs> โยนอีกเบิ่งหวด
กันบ่ได้เว้ยเอาไปโยน
โซ่สีมือเบิ่ง
แล้วเนี่ยหานเยือนยึดเส้นแดง
<laughs> โซ่สีมือกัน
เว้ยโยนบ่ดอก
มันกี่มันหล่น
เลยอย่าโยนแห้งเลย
บ่ถึง โซ่ ว่าแม่น เอาได้สองเหรียญก็เอา
ว่ามีจังเดียว
เป็นโยนเหรียญ อ่าเบิ่ง บ่เบิดอ่ะกูเลยมาสามเหรียญกูโยนเลยสองเหรียญ นี่ เออโอ้แม่นว่ะโอ้แม่นว่ะ
สองเหรียญ
กูก็ได้สอง
สามเหรียญเลยไปแต่สองเหรียญ โยนโยนบักหลายๆของเขา
สิไป
ไปพากันไป
ไปเจดีย์ดอกบัวเนาะ อ๋อ ไปใส่ละ ไป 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 เบิ่งเจดีย์ดอกบัว
โอ้ยเบิ่งเป็นตาเหยียบซ้ายรองเท้า
กูบ่ได้ผูกกูถอดยากกู อันนี้คือเจ
ให้เฮ็ดน้ำเนาะ
เจดีย์ดอกบัว
ห้ามให้อาหารนก งามบ่
เออ งาม
งามหลาย
งามได้ โยนบ่มานเบิดเป็นกำ <laughs> ไป มาเบิ่งเจดีย์ดอกบัวเนาะ เจดีย์ดอกบัว อยู่วัดสมาน วัดสมาน
มาทำใส่กับผมไปเลย ใส่บาทใส่ใส่บาทนี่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 เบียร์ใส่บาทนี่
ทำบุญ ทำบุญที่วัดสมาน
แล้วก็ถ่ายรูปอยู่ลูก